สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน คลิปนี้เดินชมเมือง แชนแนล พาเพื่อนๆมาเที่ยวชม ศาลเจ้าแม่กวนอิมเนาะ เป็นมูลนิธิ โรงพยาบาลเทียนฟ้ามูลนิธินะครับ ก็คือ เดี๋ยวผม เท้าความให้ฟังก่อน คือที่เนี่ยเป็น รูปเจ้าแม่กวนอิมที่ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ รูปเจ้าแม่กวนอิมอ่ะเดี๋ยวบอกก่อนว่าอยู่ตรงไหน อ่าโรงพยาบาลเทียนฟ้ามูลนิธิเนาะก็คือตรงเนี้ย จะอยู่ข้างโรงพยาบาลนะครับ สมิติเวช ตรงเยาวราชนะครับท่านผู้ชม อยู่ตรง มูลนิธิเอ่ออยู่ตรงโรงพยาบาลสมิติเวชนะครับ แล้วก็จะอยู่ตรงข้ามเยื้องๆกับ วัด ไตรมิตร นะครับ วัดไตรมิตร นะครับ แล้วก็ เส้นเนี้ย จะจะ ตรงข้างนะครับ ตรงข้าง โรงพยาบาล ตรงเนี้ย ถ้าตรงไปอีกนิดนึงนะครับ จะเป็นวงเวียน นะท่านผู้ชม เป็นวงเวียนนะครับ เป็นวงเวียน ของเยาวราชนะครับ ตรงนี้ครับ นะครับ เดี๋ยวผมพาพาเดินไปชม นะครับ เพราะว่าตรงเนี้ยเป็นวัดไตรมิตรนะท่านผู้ชม วัดไตรมิตร วิทยานะครับ ก็คือพูดง่ายๆหลวงพ่อทองคำเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็อ่าตรงนี้เป็นโรงพยาบาลสมิติเวชนะครับ เป็นโรงพยาบาลสมิติเวชนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ จะ ถ้าเดินตรงไปนะท่านผู้ชม ถ้าเดินตรงไป จะเป็น วงเวียนเยาวราชนะท่านผู้ชม เป็นวงเวียนเยาวราชตรงนี้เดี๋ยวผมพาพาท่านผู้ชม อ่าไปดูกันนะครับ ตรงเนี้ย จะเป็นวงเวียนเยาวราชนะครับ ถ้าท่านผู้ชมผ่านมาเนี่ย ก็แวะ มา สักการะได้นะครับ ก็คือที่เนี่ยจะมีทั้งหลวงพ่อทองคำวัดไตรมิตรที่เป็น ที่ผมเคยบอกคลิปที่มันผ่านมาเนอะก็คือตรงเนี้ยจะเป็น หลวงพ่อทองคำที่หล่อขึ้นมาทั้งองค์เลย ไม่ได้มี พอกเหมือนองค์อื่นๆนะครับ เป็นแล้วเป็นหลวงพ่อทองคำที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยท่านผู้ชมนะครับ เนี่ย นะครับ อันนี้เป็นเป็นวงเวียน นะครับ เป็นวงเวียนเยาวราชนะครับ ตรงนี้จุดนี้ นะครับแล้วก็ เยื้องๆนิดนึงเนี่ย จะเป็นวัดไตรมิตรนะท่านผู้ชมอ่ะทีนี้เรา ย้อนกลับไปดู ศาล เจ้าแม่กวนอิม ทำไมถึง อ่า ผู้คน ถึงว่าศักดิ์สิทธิ์นะครับ ศาลเนี้ย นะท่านผู้ชม ศาลเนี้ย เป็นศาลที่ ที่ถูกสร้างขึ้นมานะครับ ถูกสร้างขึ้นมา ใหม่ นะครับแต่ รูปเจ้าแม่กวนอิมเองอ่ะ ถ้าไม่ได้ปั้นมาจาก อ่า ไม่ได้ปั้นมาจาก ปูนนะครับไม่ได้หล่อมาจากสำริดนะท่านผู้ชม แต่รูปเจ้าแม่กวนอิมที่เนี่ยแกะมาจากไม้จันทร์ นะท่านผู้ชม แกะมาจากไม้จันทร์พูดง่ายๆคือจากต้นไม้ ต้นไม้จันทร์นะครับ ทั้งองค์เลย แล้ว ถูกนำมาจาก ประเทศจีนนะครับ ท่านผู้ชม รูปเจ้าแม่กวนอิมของของที่เนี้ยของ โรงพยาบาลเทียนฟ้ามูลนิธิเทียนฟ้าเนี่ยถูกนำมาจาก ประเทศจีน แล้ว รูป เจ้าแม่กวนอิมที่แกะขึ้นมาเนี่ย เจ้าแม่กวนอิมที่รูปเจ้าแม่กวนอิมที่แกะขึ้นมาเนี่ย แกะจากไม้จันทร์นะท่านผู้ชมแกะจากไม้จันทร์นะครับ ไม้จันทร์ ที่เป็นต้นไม้นะครับแล้ว รูปปั้นเนี่ย รูปรูปเจ้าแม่กวนอิมที่ถูกแกะจากไม้เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมเข้าไปดูด้านในนะเดี๋ยวผมโดน พาท่านผู้ชมรีวิวรอบๆก่อน อ่ะแล้วเท้าความต่อรูปที่แกะเจ้าแม่กวนอิมเนี่ย ที่ ที่แกะจากไม้เนี่ยนะครับ แกะขึ้นในสมัยราชวงศ์ถัง นะท่านผู้ชม ราชวงศ์ถังเนี่ยเดี๋ยวผมต้องเท้าความก่อนว่าราชวงศ์ถังเนี่ยเป็นราชวงศ์ที่เจริญที่สุด นะท่านผู้ชมเจริญที่สุดเลยนะ ของของจีนเป็นเป็นช่วงยุค พูดง่ายๆคือเป็นยุคทองเลยนะท่านผู้ชม เป็นยุคทองของ ของสมัยจีนยุคนั้นเลยนะครับซึ่งถ้าเกิดเราเคยดูจักรพรรดิเฉินหลงเนี่ยยุคจักรพรรดิเฉินหลงเนี่ยเขาก็ยัง ยังยังมีความเห็นว่ายังไม่เท่ายุคของของ ของราชวงศ์ถังเลยนะท่านผู้ชม นะครับ ราชวงศ์ถังเนี่ยเป็นยุคที่เจริญรุ่งเรืองมากนะครับ ขนาดเงิน ขนาดเงินที่ตกอยู่ อยู่ ที่พื้นนะครับ ยังไม่มีใครเก็บเลยนะท่านผู้ชม เขาแจ้งว่าอย่างนั้นนะ เป็นยุคที่เจริญมากเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมรีวิวด้านใน นะครับ พูดง่ายๆก็คือจุด จุดเนี้ยจะมี จะมีให้มาสักการะนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นก่อน ก่อนที่จะเข้าไปด้านใน นะครับ ก็มี มีศาลจีนเนี่ยเขาจะมีจุดที่หนึ่ง จุดที่สอง จุดที่สาม ไหว้ฟ้าไหว้ดินนะครับ ไหว้เจ้าที่อะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะมี มี มีธรรมเนียมของเขานะท่านผู้ชม อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมรีวิว ด้านใน รูป เจ้าแม่กวนอิมเนี่ย พระโพธิสัตว์กวนอิมเนี่ย ท่าน ถูกนำมาจากประเทศจีนนะครับ ถูกนำมาจากประเทศจีนเนี่ย คือที่ ที่ ที่น่า น่าตกใจคือน่า น่ามหัศจรรย์ น่าทึ่งเนี่ย ก็คือแกะจากไม้ แล้วไม้เนี่ยเป็นไม้ เป็นไม้จันทน์นะท่านผู้ชม นะครับ เป็นไม้จันทน์ อ่า เป็นไม้จันทน์นะครับ เป็นไม้จันทน์ นะ ไม้จันทน์ซึ่งมาแกะจาก จากไม้เนี่ย ซึ่งท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี่ย เป็นรูปของพระโพธิสัตว์กวนอิมนะครับ ก็คือรูปเนี้ย ถูกแกะมาจากไม้ จีน จากไม้จันทน์นะครับ แล้วก็ อ่า เป็น อ่า เป็นรูปพระโพธิสัตว์กวนอิม แล้วก็เป็นช่างสมัย อ่า ราชวงศ์ถังนะท่านผู้ชม อ่า เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไป ไปรีวิวด้านนอกดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวจะรบกวนท่านอื่นเขากำลังสวดมนต์อยู่นะครับ ส่วนด้านข้างเนี่ยก็จะมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับโพธิสัตว์กวนอิมนะครับ เนี่ยครับ นะครับ แล้วก็ได้ เดี๋ยวผมพารีวิวกว้างๆนะ ด้านบนด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นรูปคนที่ก่อตั้งแล้วก็สร้างเนาะ สร้างศาล ก่อตั้งโรงพยาบาลเทียนฟ้า นะครับ เทียนฟ้าเนี่ยน่าจะมาจาก มาจากนามสกุล นะครับ หรือเป็น เป็น เป็นวง วง วงเครือญาติ พูดง่ายๆ ขอ ขอ ขออภัยนะครับ ที่เรียกว่าวงตระกูลนะครับ ตระกูลเทียนฟ้าอะไรอย่างเงี้ยครับ ท่านผู้ชมนะครับ ก็คือ เนี่ยเป็น เป็น เป็นสิ่งมหัศจรรย์นะครับ ที่หนึ่งคือมีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ เขาบอกว่าที่เนี่ย ผู้ใดที่เป็นธาตุไฟนะท่านผู้ชม ธาตุไฟสามารถมาขอ ขอพรจาก เทพ เทพโพธิสัตว์กวนอิม ได้ที่นี่นะครับ เพราะว่า ทิศเนี้ยเป็นทิศของธาตุไฟนะครับ เขาแจ้งว่าอย่างนั้นนะท่านผู้ชมนะครับ ส่วนคลิปนี้ผมก็ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ครับ สวัสดีครับ